เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแซบเสด็จแหวกอกอึมสุดสะบึมในชุดว่ายน้ำสวีทคู่กับหนุ่มยิว งานนี้หนุ่มยิวคลอเคลียไม่ห่างกาย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแซบไม่แผ่ว อวดอึมกระแทกตาในชุดว่ายน้ำทำเอาหนุ่มยิวฉัตรมงคลคลอเคลียไม่ห่างกาย ทริปนี้ตัวติดกันมากเดี๋ยวโอบเดี๋ยวกอด ตั้งแต่อัพไซส์อึมมาดีกรีความแซ่บของนักร้องสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ เพราะไม่ว่าจะลุคไหนๆ เจ้าตัวก็ดูเซ็กซี่น่ามองทำเอาแฟนๆฮือฮาได้ตลอด โดยเฉพาะเซตภาพชุดว่ายน้ำที่ทำเอาว้าวกันเป็นแถวๆ อย่างทริปล่าสุด 5 กันยายน 2564 นี้ ในทริปฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่เกดที่เจนนี่ได้ควงหวานใจตำรวจหนุ่ม ยิวฉัตรมงคล พาคุณแม่เกดและลิลลี่น้องสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล งานนี้เจ้าตัวเลยไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำสวยๆ ไปใส่อวดหุ่นแซ่บในทะเลให้เดือดกันรัวๆเลย โดยเฉพาะภาพล่าสุดกับชุดว่ายน้ำวันพีชแหวกผ้ากลางอก อวดอึมเต็มตา และชุดบิกินี่สีหวานละมุน ท่อนบนดีไซน์เป็นเปลือกหอยตัวจิ๋ว จนแทบโอบอุ้มความอึมไว้ไม่อยู่ เรียกว่ามันแน่นอกแน่นใจตราตรึงไปทุกสัดส่วนจริงๆ และที่ปังไม่แพ้ความแซ่บของสาวเจนนี่ ก็เห็นจะเป็นความหวานของทั้งคู่ เจนนี่และยิวนี่แหละค่ะ เพราะทริปนี้ก็ยังสวีทกันไม่พัก คลอเคลียกันแทบไม่ห่างกาย เดี๋ยวกอด เดี๋ยวโอบทำเอาทะเลที่ว่าเค็มยังจืดไปเลย เพราะความหวานของทั้งคู่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ